สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะครับประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ท่านผู้ชมครับประเทศของเรานั้นมีรากฐานการพัฒนาทางเศรษฐกิจจากภาคเกษตรกรรมนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่สนธิสัญญาเบาริงซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ ต่อเนื่องมายาวนานนะครับนับเป็นเวลาร้อยกว่าปี ร้อยกว่าปีนี้ เห็นได้ชัดนะครับว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศนั้นก็ไม่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่ แม้ว่าเราจะมีชื่อเสียงในการเป็นประเทศส่งออกข้าวมาโดยตลอด รัฐบาลหลายรัฐบาลก็พยายามแก้ปัญหา ด้วยนโยบายด้านราคาเป็นหลักคือเข้ามาแทรกแซงราคาจัดการราคาให้เกษตรกรเนี่ยขายข้าวได้ในราคาที่สูง นี่รวมถึงสินค้าเกษตรอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะทำการปฏิรูปในด้านอื่นๆค่อนข้างน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปที่ดินการจัดการบริหารต้นทุนภาคเกษตรให้ลดลงหรือการแสวงหาตลาดหรือเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าว ประเด็นเรื่องรับจำนำข้าวก็ดีประเด็นเรื่องประกันราคาข้าวก็ดีก็มักจะถูกทำให้เป็นประเด็นทางการเมือง ทั้งที่เป็นนโยบายสาธารณะที่สำคัญที่จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ของประเทศให้ดีขึ้น แม้ว่าวันนี้เราจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมมากขึ้นแต่ภาคเกษตรกรรมก็ยังเป็นภาคที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่ เราจะทำอย่างไรให้คนส่วนใหญ่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตรวจสอบสนทนากับนักวิชาการท่านหนึ่งนะฮะซึ่งก็ท่านก็อยู่ในธุรกิจภาคเกษตรด้วย เดี๋ยวจะไปสนทนากันนะครับกับ นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ
สนับสนุนโดย ปตท. กระทรวงสาธารณสุข 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com